เข้าโหมดทำมาหากินกันบ้างครับ เบื่อทำความสะอาดใช่ไหม เรามาใช้หุ่นแทนกันดีกว่าไหมครับ นี่คือเจ้าหุ่น ซี สามสิบ ครับทำหน้าที่ สาม อย่างคือกวาด ดูดฝุ่น แล้วก็ดันฝุ่นหรือถูพื้นนั่นแหละนะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันทำความสะอาดได้ ห้าร้อยถึงหกร้อย ตารางเมตรนะครับ ถือว่าเยอะทีเดียวหน้าตาน่ารักแบบนี้ทำงานเก่งนะครับ มันดูดฝุ่นต่อเนื่องได้ตั้ง ห้า ชั่วโมง ดันฝุ่นได้ทั้งหมด สิบ ชั่วโมงด้วยกัน หมายความว่าชาร์จไฟเต็มเนี่ยมันจะทำความสะอาดได้ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ตารางเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ มันทำงานได้เองโดยอัตโนมัติหมดเลยนะครับ ตั้งเวลาได้ไม่ว่าจะดึกดื่นหรือเช้าตรู่แค่ไหน ก็ให้มันทำก่อนบริษัทเปิดหรือหลังบริษัทปิดก็ได้ ไม่มีปัญหาเลยเจ้าหุ่นตัวนี้ทำเองครับนะมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ควบคุมง่าย แล้วก็มีหน้าจอแสดงความรู้สึกด้วยด้านหน้า นี่เป็นพี่ใหญ่ครับ เอส ซี หกสิบ ตัวนี้เป็น ทู in วัน คือขัดพื้นแบบเปียกพ่นน้ำขัด แล้วก็ดันฝุ่นได้ด้วยฮะตัวนี้นะก็ได้ สอง โหมดด้วยกัน ผ้าม็อบที่อยู่ด้านหลังก็สามารถถอดออกมาล้างออกมาเช็ดได้ง่ายนะครับ มีระบบอัตโนมัติเมื่อแบตเตอรี่ต่ำไปชาร์จเอง ใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยมันทำความสะอาดพื้นที่ได้ สองพันหนึ่งร้อย ตารางเมตร เรียกว่าเยอะกว่าเจ้า ซี สามสิบ เมื่อกี้ตั้ง สาม เท่านะครับ มันพ่นน้ำขัดพื้นแบ่งเบาภาระให้แม่บ้านไปเยอะเลย ได้ หก ชั่วโมงนะ ถ้าดันฝุ่นเนี่ย สิบ ชั่วโมงเลย โอ้โห เยอะทีเดียวนะครับ แม่บ้านก็มีหน้าที่แค่เติมน้ำ เอาน้ำสกปรกไปทิ้ง ถ้าขี้เกียจนะก็เอาระบบเติมน้ำชาร์จไฟแล้วก็เอาน้ำทิ้งอัตโนมัติเป็นแบบนี้เลย ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องแคร์แม่บ้านแล้วครับ ว่าแต่แม่บ้านจะตกงานหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะฮะ อ่ะ ก็ถือว่าเป็น option ไฮเทค ตัวนี้มีแอปพลิเคชันควบคุมการทำงานครบเลยครับ มีตั้งแต่การตั้งค่าการติดตามตำแหน่ง ควบคุมระยะไกลทำแผนที่ระยะไกลนะครับ มันทำแผนที่ง่ายมากรวดเร็วเอาเขียนเขียนไปรอบๆห้องมันก็สร้างแผนที่เองเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าจะรีโมทมาจากที่อื่นก็ทำได้เหมือนกันนะ เรากำหนดแผนที่ว่าจะให้มันทำความสะอาดตรงไหนบ้าง มันก็จะจัดเส้นทางการวิ่งการถูการขัดของมันเองด้วยระบบ เอ ไอ ของมันนะครับที่เด็ดก็คือมันมีกล้องที่ชัดมากเลยครับ ไม่แพ้ GoPro เลย มันดูภาพสดๆสตรีมมิ่งผ่านคลาวด์หรือว่าจะดูผ่านแอปพลิเคชันมือถือก็ได้นะฮะว่าตอนนี้เจ้าหุ่นมันวิ่งทำความสะอาดอยู่ตรงไหนเห็นอะไรบ้างนะครับแล้วก็บันทึกภาพไปด้วยนะครับมาดูย้อนหลังได้เป็นเหมือนกล้องติดหน้ารถยนต์เลย เรียกว่าเหมือนเป็นรปภมาในตัวเองด้วยคุ้มไหมล่ะครับเนี่ยยิ่งกว่าคุ้มอีกนะงั้นใครสนใจนะครับก็ทักหลังไมค์มาครับผมให้ยินดีให้คำปรึกษานะเป็นโหมดทำมาหากินนะคุณมีปัญหาเราก็มีทางออกให้ครับทักมาเลย BOTLINK ยินดีให้บริการนะครับ